บรรยากาศการเดินทางกลับของประชาชนหลังเสร็จสิ้นการฉลองปีใหม่ในช่วงวันหยุดยาวที่สถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพหรือขนส่งหมอชิด 2 เริ่มมีประชาชนทยอยเดินทางกลับเข้าสู่กรุงเทพมหานครอย่างต่อเนื่องซึ่งจากการรวบรวมสถิติการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่ตั้งแต่วันที่ 29 ธันวาคม 2558 ถึงวันที่ 2 มกราคม 2559 พบว่าสถิติการเกิดอุบัติเหตุลดลงกว่าปีที่ผ่านมาโดยเกิดอุบัติเหตุรวม 2,753 ครั้ง มีผู้เสียชีวิต 292 คน และบาดเจ็บ 2,855 คน ส่วนสาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุสูงสุดได้แก่เมาสุรา รองลงมาคือการขับรถเร็วเกินกำหนด ที่ผ่านมารัฐบาลเข้มงวดกับมาตรการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางท้องถนนเพื่อให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรมในการดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชนในช่วงการเดินทางโดยมีทั้งการตั้งจุดตรวจวัดระดับแอลกอฮอล์จุดตรวจจับความเร็วจัดตั้งศูนย์บริการประชาชนเพื่ออำนวยความสะดวกและดูแลความปลอดภัยรวมถึงการให้บริการรถโดยสารสาธารณะที่เข้าร่วมรณรงค์ปีใหม่ปลอดภัยเมาไม่ขับก็มีมาตรการดูแลรักษาความปลอดภัยทั้งสถานีพนักงานขับรถและรถโดยสารโดยตรวจสภาพร่างกายพนักงานขับรถต้องปราศจากแอลกอฮอล์ไร้สารเสพติดนอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอตัวรถต้องมีสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานมีการติดตั้ง GPS ตรวจจับความเร็วโดยจำกัดความเร็วอยู่ที่ 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ก็ตรวจทุกวันนะครับแอลกอฮอล์ก็พอไปซื้อใบเวลาก็คนขับก็ต้องไปตรวจวัดแอลกอฮอล์ทุกวันครับเป่าทุกวันเถ้าแก่เราติดพวกความเร็วจับความเร็วควบคุมความเร็วพวก GPS นะฮะ ไม่เกิน90 80ประมาณนี้ครับ
ก็จะมีจุดตรวจที่ด้านหน้านะครับ วัดแอลกอฮอล์ระดับแอลกอฮอล์แล้วก็ความพร้อมของพนักงานขับรถ แล้วมีจุดตรวจ ตามสถานีบริษัท ต่างจังหวัดด้วยนะครับ
ด้านผู้โดยสารที่ใช้บริการรถโดยสารสาธารณะก็มีความมั่นใจเรื่องความปลอดภัยในการเดินทางช่วงเทศกาลปีใหม่มากกว่าที่ผ่านมาเนื่องจากเห็นว่ามีการตั้งจุดตรวจวัดระดับแอลกอฮอล์จุดตรวจจับความเร็วที่มีมาตรการเข้มงวดและบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดจึงช่วยเพิ่มความมั่นใจในการใช้บริการรถโดยสารสาธารณะมากยิ่งขึ้นนอกจากนี้ยังรู้สึกพึงพอใจกับบุคลากรที่มีความพร้อมและกระตือรือร้นในการให้บริการอีกด้วย
ก็มั่นใจครับผมเพราะว่าเราใช้รถสาธารณะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าคนขับเขาจะยังไงถ้าเกิดมีมาตรการคุมเข้มการตรวจแอลกอฮอล์อะไรอย่างงี้ถ้าไม่โดนมันก็ปลอดภัยทั้งสองฝั่งสองฝ่าย ทั้งประชาชนผู้โดยสารหรือว่าคนขับตัวเองก็ไม่ต้องมาเสียทรัพย์สินเสียเวลาเสียเงินทองที่จะต้องเยียวยารักษากันต่อไปครับผม
ถ้ามีการตรวจแอลกอฮอล์มันก็ช่วยอยู่แล้วเนาะแล้วก็การจำกัดความเร็วเนี่ยมันก็ช่วยความปลอดภัยแล้วก็เขาพี่เข้าใจว่าเขามีอยู่แล้วเนาะแล้วก็ เดี๋ยวนี้เขาจะขับประมาณไม่เกิน100ค่ะก็ดีค่ะ
จากมาตรการป้องกันและลดอุบัติเหตุบนท้องถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่รัฐบาลกำชับให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการให้เห็นผลเป็นรูปธรรมส่งผลให้จำนวนตัวเลขของการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนลดน้อยลงกว่าปีที่ผ่านมาซึ่งเป็นการช่วยลดความสูญเสียทั้งทางด้านชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนทั้งยังช่วยให้ประชาชนมีความสุขกับการเฉลิมฉลองในช่วงเทศกาลปีใหม่อย่างแท้จริง